สติทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก อคติทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ใจเย็น เรื่องจะสงบ ใจร้อน เรื่องจะวุ่นวาย อภัย แม้ยังมีเชื้อ แต่จะไม่ติดไฟ อาฆาต แม้ยังไม่จุด แต่ก็พร้อมที่จะลุกไหม้ มองโลกในแง่ดี จะเห็นทางออก มองโลกในแง่ร้าย จะเห็นทางตัน คุณธรรม ความรัก ความเมตตา จะสยบผู้คน สยบเรื่องราว ช่วยลบรอยร้าว และความบาดหมาง
ใครก็ตาม มีสติ มีสัมปชัญญะ ควบคุมความรู้สึกนึกคิดของตนได้อยู่ตลอดเวลา ทำความรู้สึกให้สำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่ในจิตใจตลอดเวลา ผู้นั้นได้ชื่อว่า มีพุทธะอยู่ในใจแล้ว คนเรากลัวกันหลายสิ่งหลายอย่างที่จดจำนำมาคิด สารพัดสารเพที่คิดขึ้นมาให้หวาดกลัว คิดออกไปไกลนอกตัว แต่หารู้ไม่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือความคิดของตัวเองนั่นแหละ